เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมตู้ Turles มาแล้วนะครับผม legendary summon นะครับมาสู่ Server Global สักทีนะครับผมหลังจากปล่อยให้ Server เจ พี นี่ออกแววฉูดฉาดมากมายนะฮะมีตัวละครใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับแต่ว่า Global ก็ปล่อย แอล อาร์ ที่เก่งออกมาไม่แพ้กันนะครับผมผมว่าจริงๆนะเก่งกว่าไอตัวใหม่ของเซิร์ฟ เจ พี Top Legendary เยอะนะฮะ มีประโยชน์มากกว่าแน่นอนนะครับ กับ Turles ตัวนี้นะครับผม หรือว่าคือทีม Turles นั่นเองนะครับผมก็เป็นทีมเลยมาเป็นทีมนะ ความจริงมันมีชื่ออะไร squad squad อะไรของมันปะเออแต่ว่าในเกมก็เป็นทีม Turles แล้วกันนะ จะได้คล้ายๆกับทีมบาดักอะไรอย่างงี้มั้งนะครับ ก็เป็น แอล อาร์ สาย support นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นตัว support มันก็ต้องเก่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วมันก็ตีโคตรแรงด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะ ซึ่ง มีตัวแพ็คปีลาฟด้วยเหมือนกันนะครับผมแน่นอนว่าคุณภาพของตู้นะครับสุดกากนะครับผมใครอยากลองเปิดเสี่ยงดวงดูก็แนะนำว่า <laughs> ก้มแก้มสักประมาณแบบหนึ่ง multi สอง multi ก็พอนะแต่ผมก็อยากได้มากๆเพราะฉะนั้นก็จะลองดูห้าร้อยเม็ดในคลิปนี้ละกันนะครับผมไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปโอราราว่ากันที่หลังนะครับผมโอราราราแพ็คเก้าร้อยสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ว่าอันนี้ก็อืมนะฮะคุณภาพจริงๆก็ไม่ได้กากมากนะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีฮะตัวพวกนี้ก็คืออย่ามาหวังอะไรเยอะเลยนะครับที่ดูจะมีประโยชน์ที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าลาดิสตัวนี้นั่นเองนะครับที่ อ่าเป็นเทพทำลายล้างแห่ง Super Battle Road นะครับผมนอกนั้นก็งั้นๆ <laughs> ทาเลตนะครับผมตัวเดียวเป้าหมายของเรานะครับเรามีตั๋วด้วยนะฮะซึ่ง อยู่ในแพ็คปีลาฟนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้การันตีการันต่อยอะไรอย่างนั้นนะฮะมาลองดูครับเผื่อตั๋วได้ <laughs> เซนโอไหมอะไรอย่างนี้นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห feature นะ feature โอเค feature เฮดโอเค ไม่มีแบบว่าเอ่อเซนโออะไรมาเลยฮะ <laughs> รอลุ้นอย่างเดียวนะครับผม ถามว่าอยากได้ขนาดไหนนะครับอยากได้มากนะครับผมโอเคได้ Super Saiyan God นะก็ยังได้อ่า เอส เอส อาร์ สามใบแต่จะเป็นใครกันบ้างอาจจะมีทาเลตในนี้แล้วเราก็จะได้ save เพชรนะครับทาเลตแหละแล้วก็ <laughs> ทาเลตทำไงวะเปลี่ยนจากคลิปเปิดตู้กลายเป็นคลิปเก็บเหรียญ <laughs> ไปเล่นด่านเก็บเหรียญแทนอะไรอย่างนี้นะเออโอเคตัวแรกทาเปียนนะครับ ต้องแบบหักกอดอกเอียงข้างอย่างเดียวเลยอะยากจังเลยอะนี่ก็กอดอกแต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่มีการ์ดกอดอกเยอะแยะมากมายนะครับกอดอกอีกแล้วโทล่าแต่ว่าไม่ใช่นะครับเอียงไม่ได้องศาหลายใบนะครับมีกี่ใบเนี่ยยี่สิบปะเนี่ย ราคาไม่ใช่เล่นๆนะครับ <laughs> ปีลาปันนี้นะฮะ ขอแบบดีๆหน่อยนึงนะ แอล อาร์ ก็ได้นะหลุดๆมารั่วๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ละใบ โอ้โหเข้มข้นเกลือจัดๆมีตัวโอ้โห ตายแล้วโกเทนแอนทรัง ยังไม่จบอีกเหรอโอ้โห super combo ขยะ ขยะเหี้ยนะครับผมโคตรเกลือแดกนะครับโคตรเกลือนะครับตัวนี้อย่าไปซื้อนะครับเปลืองตังค์ฟรีๆโคตรนะครับก็ตังค์มาเพชรได้เกือบเอามาเกือบเกือบ multi มันได้ multi นิดนึงนะแต่ว่าเอานี้เหมือนจะได้สอง multi นะก็ดูจะคุ้มกว่านะแต่ว่า ไม่ได้หาอะไรครับก็กดไปแหละยังไงถ้าจะกดอยู่แล้วก็กดไปเถอะมาเรามากดของจริงบ้างดีกว่านะครับว่าจะมี <laughs> ถือว่ารั่วไปแล้วนะเว้ยมี แอล อาร์ อะไรมาบ้างไหมโอ้ย ต้องรอลุ้นนะครับผมฟิวชงฟิวชั่นอะไรอย่างเดียวเลยนะ เออ คราวที่แล้วจีเลนเท่าไหร่วะ เหมือนจะสามสี่ร้อยเม็ดหรืออะไรสักอย่างนึงนะที่เจ็บหนักๆมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้าฟรีเซอร์นะฮะที่โดนเป็นพันเม็ดเลยนะ โอ้โหหน้ากากบาดอกกูซัดยัดปุ๋ยไว้แล้วนะคูเลอร์ Final Form โอ้โหชูมือมาเลยทั้งตัวทั้งคู่เลยนะครับไซยันโกคูอุ้ย เอส อาร์ เยอะเลยคันนี้ตู้ double rate ปะเนี่ย แต่ก็นะ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับคุณภาพโอ้โหทั้งจุงแขนกลางแขนมาหมดนะครับผมขยะออนะครับผมขยะโคตรๆนะฮะมีไอ้หน้ากากที่แบบน่าจะเป็นมาเร็วกว่านี้หน่อยหนึ่งจะได้พอแบบมีมูลค่าพอเป็นปุ๋ยได้หน่อยนะนอกนั้นคือไม่ไหวแล้วว่ะเรามีสูตรอยู่นะเว้ยเรามีเก็บสูตรอาจารย์แดงไว้นะฮะอันนี้ทาเลตนะฮะต้อง ขอหน่อย มาหนึ่ง เอากดไม่ติดสองสามอ่ะได้มั้งแล้วก็มากดที่อาจารย์แดงด้วยนะอาจารย์แดงมาที่ character list แล้วก็มาสีแดงนี่การ์ดอาจารย์แดงนะครับ
ภาษาไทยเรียกว่าตีฉิ่ง
อาจารย์แดงมอบโชคหน่อย อืมอืม โอเคอาจารย์แดง <laughs> สักใบนะอาจารย์แดง นิติโรเซอะไรอย่างนี้ไหมท่านวิสโอ้ยแต่ไม่มีท่านบิวมาว่ะแม่งเอ้ยจะได้แบบจบจบอะไรอย่างนี้ไปไหมไม่จบนะฮะกระจกแตกสองทีหรือเปล่า ลุ้นกันไปนะครับเกมหานี่ยังเกลือ บายกายแล้วมีอีกทีแน่ๆโอ้โหไม่มีด้วยโคตรหลอนเอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วจุ้ย สวยแล้ว สอง multi นะครับเงียบกริบ ไลเวล แอล อาร์ ยี่สิบตัวไม่ได้สักตัวนะฮะ ตอนนี้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบแล้วฟรอสมาจากไหนครับเนี่ย <laughs> กูว่าฟรอสโคตรบ่อยเลยแม่งเอ้ย เกลือหาอะไรขนาดนี้สงสัยจะไม่ได้หาอะไรเลยครับคลิปนี้ <laughs> น่าจะจบแบบนี้ อ๋อแล้วยังมีดราก้อนบอลลีเจนด์อีกนะครับยังมียังมีให้เกลือต่ออีกเกลือเกมนี้บอยไปเกลือต่อเลเจนด์อีกครับ Legends Limited จอมันบูนะครับกับ เอ่อเบจิต้า ยู อาร์ Number one นะครับ โอ้โหแม่งเอ้ย อันนี้แหละอันนี้แหละผมว่ามาเดี๋ยวแถวนี้แหละ ทาเลตยืนกอดอกมาหันข้างมา มันจะยากอะไรขนาดนั้นตัวหน้าตู้ครั้งที่แล้วได้เออได้โกจิต้าไปโคตรไวนี่หว่าแม่งเอ้ยกูเพิ่งโชคดีไปมันต้องมีสลับเกลือแดกกันอีกใช่ไหม มาสลับอะไรแถวนี้ไม่ค่อยดีเลยนะ อ่าดาบูล่าแม่งเอ้ยก็หน้าตู้ ดาวลุงแล้วมั้งนี่โอเคดาบูล่าทางสุดท้ายเออ อ๋อสูตรอาจารย์แดงก็ไม่ได้ผลว่ะถ้าอาจารย์แดงมันได้ผลมันน่าจะมาไปแล้วเว้ยแต่นี้อาจารย์แดงไม่มาก็คือไม่มานะเออเรียบร้อยครับ อือหือดาวลุงดาบูล่าโชว์ สามร้อยหกสิบ อีกแค่ เจ็ด multi เท่านั้นเออ ไอ้นี่ก็ยังไม่ลุงนะแต่ก็ไม่ต้องมาหรอก นอกนั้นนี่กี่ feature เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวแม่งโคตรเยอะเลย ทาเลตมาหน่อย ได้โปรด ลองพึ่งพา ความพยายามแต่ดูแล้วน่าจะไม่โอ้โหท่านวิทย์เหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยว่ะแม่งเหมือนเมื่อกี้เลยแก๊งไอ้แก๊งสามชาเนี่ยท่านวิทย์มาทำหาอะไรกับหมายเลขแปด รู้สึกได้รู้สึกได้รู้สึกได้ถึงความเกลือ น่าจะเปิดตอนที่ตู้มาใหม่ๆนะตอนนี้ผมว่าแบบพักสกิดนิดนึงนะถึงจะได้มาเปิดตู้ รู้จากทรง อืม ดราก้อนบอลรีเจนก็ยังดีนะครับเดี๋ยวนี้อัป rate แอล เอฟ มาเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออโอ้โหแยกล่างเลยเยี่ยพิโกโล <laughs> ขยะโคตรๆเจ้าแมนนะครับเจ้าแมนบอกหยุดนะครับอือหือเจ้าแมนบอกเอาไปเลยสิบคะแนนครับ multi นี้ โคตรเกลือนะครับผมมันมีมิล่ากับโทวะด้วยนะที่แบบว่ามาอยู่ในตู้ Time Traveler นะครับผมซึ่งแบบว่าผมก็ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในตู้นี้แล้วล่ะเออมันอยู่ในแบบ normal rare summon แล้วอ่ะ เออเฮ้ยมันสามกี่ร้อยเมตรวะมันไม่มี แอล อาร์ สักตัวเลยเหรอเกลือไปหน่อยนะเว้ยเฮ้ยนี่มันตู้ แอล อาร์ นะเว้ยทำไมผมไม่ได้ แอล อาร์ เลยวะคนอื่นเขาแม่งสอง multi แอล อาร์ สาม multi แอล อาร์ เฮียอะไรผมแม่งกี่ multi แล้วเนี่ยกูไม่ได้สัก แอล อาร์ เลยครับ ดวงหาอะไรโคตรเกลือ เกมมึงแม่ง โอ้โหโคตรเฮี้ยเลยนะ <laughs> จะว่าไปแล้วแม่งหมดลมเลยเนี่ยหมดลมเปิดเลยเนี่ยดูดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยสูตรหาอะไรจันแดงก็ไม่ได้เกลือแดงหมดเลย โอ้โหโอ้ยลันลันลันของดีแต่ก็เออ เพื่อ <laughs> เหลือห้า multi สุดท้ายมันเยอะไปหน่อยปะวะผมว่ามันต้องอยู่ในขอบเขตที่มันควรจะได้แบบหนึ่ง แอล อาร์ แล้วปะวะมันไม่ได้หนึ่ง แอล อาร์ เลยเนี่ยนะเซนโอก็ไม่มากระจกแตกสองรอบก็ไม่มีโคตรเกลือ เฮ้ย ท่านวิส Nope. โอ้โหไม่มีลุ้นเลย <laughs> ไปเลยได้ไหมเนี่ย อืมไอ้ลูกกระจอกมันมีลูกกระจอกเหมือนเมื่อวานเราใน live stream เรากดสูตรลูกกระจอก ลูกกระจอกชื่ออะไรวะ ไอหัวโปกสองตัว เกลือเข้มข้นห้า นี่เท่ากับหก หก multi หก multi บวกอีกยี่สิบใบไม่ได้หาอะไรเลยครับผมโคตรอนาถไปช่างแม่งแล้วหัวสูตรหาอะไรไม่มีแล้วจังหวะนี้ท่านวิสมาอีกแล้วแต่วิสมาแบบไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอะ กระจกแตกหน่อยไหมสองรอบไหมเฮ้ยมันแบบมันเกินไปแล้วนะเว้ยสามร้อยเมตรไม่ได้ แอล อาร์ สักตัวนี่มันทุเรศแบบทุเรศขั้นหนัก โอ้โหโคตรเกลือ ข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ยดูทรงแล้วแม้แต่ แอล อาร์ ก็ยังไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โหเข้มข้นผมว่าไม่ต้องมาดีกว่าเป็นคอนเทนต์ผมว่าแม่งไม่ต้องมีสัก แอล อาร์ หนึ่งเลยจะได้แบบจบไปห้าร้อยเมตรแบบเกลือส้นตีนไปเลยแล้วก็ท่านบิวแม่งเสือกมา multi นี้ แล้วก็ไม่มีหาอะไรเลยแบบทุเรศมาก <laughs> โคตรคอนเทนต์นี่กูจะกดต่อจริงเหรอเนี่ยฮะเกลือโคตร Super Saiyan God แล้วไง เหมือนจะมาหลายตัวครับแต่ก็งั้นนะครับ ขยะกองกันเป็นแพ ไปเร็วรัวเลยดีกว่าผมว่าแม่งคอนเทนต์แล้วว่ะ ดูจากทรง แอล อาร์ โกคูแบล็กก็โถเอ้ยกระจอกสัตว์ แอล อาร์ โกหังปลอม แล้วโหได้หนึ่ง แอล อาร์ สี่ร้อยเมตรมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โห แอล อาร์ โกคูแบล็กโอ้ ไปกดหน่อยได้ไหมคนอื่นเขาเห็นเขากดกันได้ แอล อาร์ ติดกัน สามสี่ multi นู่นนี่นั่นโน่น ผมแม่งอะไรวะ ได้แต่ แอล อาร์ สี่ร้อยเมตร แอล อาร์ เก่าๆน่าจะไม่มาเลยนะเว้ยถ้ามึงมาอย่างงี้มึงไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> จะได้เป็นคอนเทนต์แม่งเอ้ย คอนเทนต์ มิติโรเซเทียนเนนเจ้า เอ้าฟิวชั่นว่ะการันตีหนึ่ง แอล อาร์ บิโต้บลูด้วยโนฮัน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 โนหลังจากหลบหลังจากหลบหลบมาอยู่นานนะครับในที่สุดก็ได้สอง แอล อาร์ ติดกันทันทีแล้วไงครับน่าจะมีดีหน่อยนึงแหละ เออแบบ จีเรนไหม โกคู ยู ไอ ไหม อะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ แอล อาร์ รุ่นเก่าไอ้เหี้ยเก่าเหี้ยทาเลตมาทาเลตทาเลตนี่แหละไม่ใช่ตัวไหนพลังแห่งอาจารย์แดงจงสำแดงเดชเดี๋ยวนี้
ดูดขวา ดูดซ้าย
พลังแห่งอาจารย์แดงจะมาแซงตัวอื่น เบจิต้าสมาไอ้ศาสตร์ก็ดีแหละแต่ว่าเออ <sighs> กดสองทางครับ <laughs> ตัวนี้ครั้งที่แล้วแม่งได้ไปแล้วไง ดูจากทรงแล้วกลายเป็นว่าห้าร้อยห้าร้อยเมตรได้สอง แอล อาร์ เฮียหลบก็เฮียละ มีลันจิด้วยโอ้โหลันจิปลดสองทางปลดโชว์คลิปปลดโชว์ได้ยาวๆ แต่ถามว่ากดต่อไหมก็น่าจะกดต่อแล้วว่ะเดี๋ยวไปคิดดูก่อนแล้วกันแม่งเอ้ยเกลือประมาณนี้ทำอะไรไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว <laughs> อย่าลอกนะห้ามลอกห้ามลอก <laughs> กูจำไม่ได้แล้วมันคงไม่ค่อยได้ใช้เอ้า multi สุดท้ายครับผม multi สุดท้ายแล้วนะ จัดไปฮะพลังอาจารย์แดงจะมาแซงเธอเองได้ไหม ไม่ไม่ไหวนะไม่มีมิติหาเลยท่านบิวมาคนเดียวอีกแล้วจบเฮเกลือแดก multi สุดท้าย ได้สอง แอล อาร์ ติดนะครับอย่างน้อยก็ขยะหนึ่ง ดี หนึ่ง โกคูแบล็กโกคูแบล็กผมยังไม่ดาวลุงเลยคิดดู ผมว่าทำใจเดียวอ่ะแม่งเก่งขนาดนี้มันก็ต้องออกยากแน่นอน <laughs> ก็เติมขนาดนี้แล้วยังไม่มาน่าจะไม่มาแล้วล่ะ อืมจากโกไม่เห็นหัวโปกเลยล่ะหัวโปกการ์ดอาร์ เคล โถเอ้ย single single เทพซิงเกิลพลังแห่งเฮือกสุดท้ายครับเราจะมาพิสูจน์พลังแห่งเฮือกสุดท้ายกันเฮือกสุดท้ายมันมีจริงหรือเปล่า <laughs> ลาดิสลาดิส <laughs> ไอตัวไอตัวมิติโรเซอะไรอย่างงี้ โอ้โห โกคู Alone เฉย Home Alone โกคู โกคูขวย โอเคครับผมก็หมดไปแล้วนะกับการเปิดตู้ทาเลตนะครับผมก็มันเก่งนะครับมันก็เลยไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมายากหน่อยเล่นตัวนะครับแต่ได้สอง แอล อาร์ ห้าร้อยเมตร กับอีกหนึ่งตัวโอ้โหเท่ากับเปิดเท่าไหร่วะเนี่ยเปิดโคตรเยอะหนึ่งร้อยยี่สิบตัวได้สองตัว <laughs> ช้ำหนักนะครับน่าจะดีกว่านี้โอเคนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม subscribe ด้วยนะแล้วก็บอกได้ด้วยว่าคุณได้เทเลสหรือเปล่านะครับผมถ้าได้ก็ยินดีด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมนะฮะว่ากดไลค์กับความเกลือนี้กันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับถ้ากดมาสักแบบถึงห้าร้อยไลค์อะไรอย่างนี้นะก็อาจจะมีกำลังใจกดต่อนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description ด้วยสวัสดีครับ
นี่เป็นการแสดงให้ดูท่านผู้เจริญ